สวัสดีค่ะ อี พี ที่สามมาแล้ว จุดไฮไลท์ใหญ่มากเลยตรงนี้ ที่ตรงนี้เมื่อสามปีที่แล้วเคยมาแล้ว แต่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอ อันนี้ข้างล่าง ต้นไม้ก็กำลังที่จะเข้าฤดูใบไม้ร่วง มันก็เลยกลายเป็นสีเหลือง มันก็เลยกลายเป็นกลมกลืนกันกับเขา นี่ค่ะ ดอกไม้ของเขา มาค่ะ มาค่ะ เพื่อนๆจะพามาดู จริงๆแล้วมันเยอะแยะมากกว้างขวางมากเลย แต่เราไม่สามารถที่จะเอาวิดีโอมาให้ดูทั้งหมด เพราะว่าเรามากับคณะทัวร์เขาสวยไหมคะ สวยไหมคะ นู่น เมื่อสามปีที่แล้วที่ยายมายายเข้าไปแล้วนะตรงนู้นอ่ะ มันเป็นบ้านของ มันเป็นหลุมหลบภัยของชาววินยูอะไร ยายก็พูดไม่ถูก เมื่อสองพันกว่าปีเขาหลบภัยกันเข้าไปอยู่ในนั้น เขาเจาะกันเข้ามาเองคนสมัยก่อนนั้น ว้าว ปีนี้ก็เลยไม่เข้าละ